สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เสาชิงช้าค่ะ มางานเขาเรียกว่า City Run ของ ALTRA นะคะ วันนี้ทีม ALTRA มาทั้งทีมเลย เขาจะมา test รองเท้ากัน รองเท้ารุ่นนี้คือรองเท้ารุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ก็คือ ALTRA Forward Experience ซึ่งมีความเปลี่ยนแปลงก็คือมี drop สี่ มม สี่ mm นั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปวิ่งด้วยกันแล้ววันนี้ขาแรงมาเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าใครมาบ้างนะคะครูคะวันนี้เรามาทำอะไรคะ
วันนี้เรามาวิ่งครับด้วยรองเท้า ALTRA FWD Experience ก็ วิ่ง city run ชมเมืองสวยๆ พร้อมกับคนสวยๆ
เราจะวิ่งไปถ่ายรูปไปหรือว่าวิ่งแบบ
เอาวิ่งไปถ่ายรูปไปครับ
วิ่งไปเรื่อยๆชิวๆนะ
ชิวๆวันนี้เรา เรามา city run ครับ ไม่ได้การแข่งขันนะ
เฮ้ยน่ากลัวมาก ไปยังอ่ะ ต้องเป็นอย่างนี้ตลอดใจกะ ปกติทั้งที่เป็นอย่างนี้เลย หาอะไรไม่ได้อ่ะ
พอพอวิ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวรอ
นี่ รุ่นใหม่ล่าสุดค่ะ
ใช่แล้วจริงๆ
เป็นไง feeling ที่เราลอง
เป็นครั้งแรกของการลอง
test
ALTRA นะคะแล้วก็จริงๆเอาไปวิ่งยาวมานานแล้วค่ะ คือที่ได้ทดสอบอะที่เอิญเคยแบบว่าเขียนรีวิวไปเนาะอันดับที่หนึ่งก็คือว่าเอิญประหลาดใจเนาะเพราะว่าไม่เคยลองรองเท้ายี่ห้อ ALTRA มาก่อน เขาเก่งเรื่องการให้เราวิ่งในระยะยาวค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าแบบ speed หรือเร่งความเร็วอาจจะยังแบบไม่ใช่ แต่ว่าถ้าวิ่ง long run การทำให้ไม่ต้อง support เยอะมาก แต่ว่าได้ฝึกกล้ามเนื้อแล้วก็วิ่งได้เรื่อยๆลื่นๆไหลๆไป ALTRA ทำได้ดี เพราะว่าคนขับรถก็จะได้เห็นเรียบร้อยนะ
เห็นชัดเจนเลยนะคะ
แบรนด์อะไรนะวิ่งอยู่ ALTRA
ALTRA ค่ะ เสื้อแดงๆวิ่งกันเต็มถนนเลยว่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ อันนี้ไม่ได้ถือกล้องนะคะถามหนูนะครับเป็นไงบ้างสำหรับ feeling สำหรับ FWD Experience ตัวนี้
อ่าไหลๆค่ะ
นะเราว่ามันหลาย ๆ จริง ๆ นะว่าถ้ายิ่งถ้าเกิดวิ่ง pace ง่ายๆเงี้ยเราอยู่ที่ประมาณ pace pace เจ็ดนะ
อ่าฮะ
รู้สึกว่าวิ่งสบาย
วิ่งสบายนุ่ม
ใช่ใช่ใช่
แล้ว drop สี่มมนี่ช่วยเรายังไงบ้างคะครูคะทำไมถึงต้องเป็นแค่เป็นเป็นสี่เลขสี่
เราว่า ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป คือถ้ามากเกินไปมันก็จะเขย่งมากอะเนาะสำหรับคนที่เคยใส่ Altra มาก่อน อาจจะไม่คุ้นชิน ผมว่าสี่เนี่ยมันคือ drop ที่กำลังพอดีกำลังพอดี
มันดีมาก
ไหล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 
เฮ้ยวิ่งเร็ววิ่งเร็วเลย
เฮ้ย
ทำไมไม่รอกันเลยอ่ะ
กำลังสวยว่ามัน drop ที่กำลังกำลังสบาย
ค่ะ
กำลังสบายวิ่งสนุกวิ่งง่ายวิ่งง่ายวิ่งง่าย
วิ่งง่ายเราใช้ได้แบบหลากหลายโอกาสด้วย
ใช่เอาเด็กๆข้ามถนนก็เถอะไป
ไปค่ะ
ไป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 
ผู้ใหญ่คะช่วยอธิบายชื่อเพจผู้ใหญ่บ้านผานกกกเลยค่ะ
ครับ เฮ้ยเดี๋ยวต้องวิ่งวิ่งคุยกัน เป็นสมญานามตอน ดี เอ็น เอฟ ซี เอ็ม หก ปีแรกสุดเลยครับคือว่าตอนนั้นอ่ะมันยังยากอยู่ไง แล้วก็ลงไป ซี เอ็ม สี่ ครับ แล้วไป ดี เอ็น เอฟ ที่ผานกกก คือแบบหมดแล้วหมดอีกหมดแล้วครับ ก็เลยคือเราก็คิดว่าเราก็ความเร็วพอประมาณ แต่ก็ไม่น่าจะทันครับ ก็เลยชวนเพื่อนๆหลังจากเนี้ย ดี เอ็น เอฟ กันหมดเลย ได้ไปน่าจะห้าคันรถครับ
ห้าคันรถ
ห้าคันรถใช่
ขึ้นรถหมดเลย
ขึ้นรถหมดเลย เพราะว่าบอกเขาว่าไม่ทันหรอก ซึ่งพี่หนำครับเจ้าของเลสก็ถามว่าทำไมอ่ะทำไม ดี เอ็น เอฟ เยอะขนาดนี้เขาบอกว่าอ๋อพอดีมีผู้ใหญ่บอกมาเขาก็เลยคาดว่าไอ้เนี่ยเป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านเหรอ ประมาณนั้นก็เลยได้สมญานามเป็นผู้ใหญ่บ้านผานกกก
เลยทำเพจด้วย
เลยครับตอนแรกไม่ไม่ทำครับ ก็เป็นคนเรียกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ทำไปเลยเรื่องหมดราว
อันนี้ก็เป็นเรา content creator สายวิ่งสามหนุ่ม
เดี๋ยวก็อยู่ข้างหลัง
และ
อยู่หลังแล้ว
มีหนึ่งสาวและมีสามหนุ่ม
อยู่ข้างหลังอย่างเดียวแล้ว
ตอนนี้เรา creator นั้นเริ่มเหนื่อยแล้ว
จะเรียกว่าเริ่มเหนื่อยแล้ว ไม่มีแรง จะหายใจทางผิวหนังแล้วเนี่ย
เฮ้ย เราทีม Altra ใส่เสื้อ Altra ต้องวิ่งเร็วดิ
นี่หนี cut off ตอนนี้ cut off อยู่
เราฉีกแนวไงเป็น Altra ท้ายๆ
ไงคะ feeling รองเท้า
ดีค่ะ เด้งๆไหลๆ มันจะมีความนุ่มๆหนึบๆ
เหมาะกับใคร
เหมาะกับไว้ซ้อม long run ก็ได้ค่ะ แล้วก็ซ้อม run easy ใส่สบายมาก เมื่อกี้วิ่งอันเนี้ย city run แบบ เฮ้ย มันมันไปเรื่อยๆไหลๆเลยอะประทับใจ ชอบชอบดีค่ะ
นั่งทำอะไรกันอ่ะ
ลุกไม่ขึ้นแล้ว วิ่งกันเร็วมากเลยพวกเนี้ย
เดี๋ยว
แตกหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเห็นสองคนนี้วิ่งตามมา
ปาดเหงื่อหมดแล้วเนี่ย ต่อให้ก่อนเลย
เดี๋ยวดูท้ายแถวไง
เออ
แล้วเดี๋ยวรวบใช่ป่ะ
รวบทีเดียวเลยเนี่ย วิ่งอีกทีเนี่ยขึ้นรถเลย
โอเค ไปแล้ว เขาไปแล้ว
ไม่ไม่วิ่งนะ
ตอนนี้เราก็วิ่งมาจากเสาชิงช้าใช่ไหมคะ มาที่โลหะปราสาทเรียบร้อยละ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะวิ่งเป็นเลขสี่กัน ตอนนี้เป็นเลขสี่หรือยัง
น่าจะขีดเดียว
ตอนนี้เป็นขีดเดียวก่อนยังไม่เป็นเลขสี่นะคะ เพราะว่า drop สี่มมนะคะ เดี๋ยวจะต้องทำเป็นตัวเลขสี่ก็ตอนนี้วิ่งกลับไปก่อน แม่แต่ละคนวิ่งเร็วกันจังเลยอะพลังเยอะมากเลยนะทีมเนี้ย
ขากลับฝั่ง
ที่อะไรนะเท้าแบน เท้าหน้ากว้าง ใส่ Altra เลย ไม่กัด นิ่มๆ ลองดูลองดู
เป็นไงคะรุ่นนี้ โอ้โห ดอกสี่มม
สบายมากค่ะ
ค่ะ
pace สิบถ้าวิ่งก็วิ่งได้นะคะ
ก็วิ่งมา กลับมาที่เสาชิงช้าแล้วนะคะ เดี๋ยว ไป ที่ จุดเริ่มต้นของเรา อันนี้เสร็จแล้ว
มาแล้วเป็นเลขสี่แล้ว
โอ้ ไหนมีนาฬิกาโชว์ไหมอ่ะ มีแผนที่ไหม
เดี๋ยวต้องกดพอแล้วกดอัพโหลดกันเห็นไหมเป็นเลขสี่ด้วย
โอเค เป็นเลขสี่ด้วย เป็นไงคะความรู้สึกกับวันนี้มาวิ่งกับทีม ALTRA แล้วก็มา test รองเท้าด้วย
ก็สนุกดีนะครับเพิ่งเคยใส่ Altra วิ่งครั้งแรกแล้วก็รู้สึกว่า Altra เอาอยู่นะฟุตบาทไทยเนี่ย
ฟุตบาทไทย
ใช่ แล้วก็ก็โอเคอากาศมันดีด้วยแหละ แล้ววันนี้ฝนไม่ตกนะครับ แล้วก็รองเท้ามันก็ค่อนข้างที่จะค่อนข้าง support นะ เพราะว่าถนนมันขรุขระด้วยความขรุขระแต่รองเท้าก็ ค่อนข้าง support มัน stable อยู่
วิ่ง เป็นไงคะวิ่งกับทีม ALTRA
วิ่งไปได้เรื่อยๆค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่า ALTRA เอาอยู่ทุกฟุตบาทในกรุงเทพมหานคร ผ่านมาแล้วนะคะ กับการ city run ในวันนี้นะคะ ไม่ว่าฟุตบาทนั้นจะเรียบจะขรุขระจะมีน้ำขังหรือจะอย่างไร ALTRA เอาอยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ